คนอะไรหว่านแหจนจะหมดวัยรุ่นแล้ว มุดน้ำไม่เป็น
เป็นแต่มันยังไม่ถึงเหมันโผล่มาคืน
ยังไม่ถึงแหมันโผล่มาคืน
เออ
สวัสดีฮะหน่อย
นี่สวัสดีโอ้ยต้องปรึกเบ้
<laughs> สวัสดีอะไรตะปรึกสวัสดีครับผม มื่อนี้ทีมงานพากันมาลงแหครับผม
ลงเห
เป็น
โอ้ยลงน้ำ
โอลงน้ำวู้เหนื่อยี่ใจเหลือเกิน
น พูดให้มันตรงๆหน่อยว่ะ
บัตรแพ้หนึ่งร้อยครับฟังหกสิบบาท แต่เบิ้งครับมือนี้ซิมีตัวใหญ่เบิ้งได้บ่ครับ
บานปลาขาว
โอ้บาทปลาขาวโอ้ปลาขาวตัวใหญ่ก็ได้
เออขาวใหญ่ขาวน้อย
<laughs> มือนี้เอาลังโฟมมานำครับจักสิได้ปลาหยัง
ปลาขาวกับปลาขาว
<laughs>
คอคอ
จักสิปลาหินหรือปลาหยังครับผม
คอไข่กับคอควาย
มาลุ้นกันครับผมว่ามื้อนี้สิมีตัวใหญ่เบิ่งได้บ่ครับ ว่าผู้ใดสิได้ ว่าทีมงานสิได้แต่ปลาขาวน้อย <laughs> มีปลากดได้บ่ครับ
โอ้ยปลาขาวน้อยได้เต็มถังนี่สิเอา เท่าไดเยอะแยะไปหมด
เยอะแยะไปหมดบ่
เออ
ครับผมถาลุ้นกันครับ พนักงานขับเรือคนไหม ระวังเด้อระวังมันจะปลิ้นเผานะฮะ นี่มาหว่านแหครับผม บัตรหนึ่งร้อยบาท หมายธรรมชาติครับ ฟังหกสิบบาท ปลาขาว มาลุ้นเบิ้งครับว่ามีมีปลาขาวจักโต ปลาตองกายปลาชะโดครับผม เป็นหมายธรรมชาติ มีปลาตัวใหญ่ๆอยู่ครับ คนอะไรอย่างนี้พายเรือเป็นด้วยเอ๊ะ ว่าแต่มนุษย์ธรรมดา
โอ้ยยังยังแต่ขับอย่างเดียว
โอ้ยยังแต่ครับเอ
เออ
อทำไมไม่ติดพวงมาลัยที่เรือ
ไอ้แค่ แค่เจลเฉยๆนี่ไม่มีปัญหา
ยิ แค่เจ๋วอ่ะ
เออ
<laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน บรรยากาศยามเช้าครับผม กำลังลงแพ วันนี้น่าจะร้อนนะฮะเล่นน้ำสนุก
เรือทางเพถูกแล้ว
อ๋อทั้งเรือทั้งแพถูกต้องครับ
บัตรหนึ่งร้อยบาทครับผม
เมื่อกี้มาขายบัตรฝั่งบอกให้ผมเอาแพเหรอ
ไหน
แดงมา
ช่วยอะ
สีอะไรหนึ่งร้อยบาท
สีสไลนี่
ยี่สีม่วง
ม่วง
สีอะไรไม่ดูหน้าคนเลย
คนนู้นไม่อ่ะนุ
ครับเรือเริ่มลงแล้วครับ
ไปไป
เกือบได้เวลาแล้ว
ไปพากันมันมัน ได้กันทุกคนไป ไอ้เหี้ยได้ทุกคนเลย
มันสิรอดบ่บาดดีทีมงานนี่ โอ้แค่ไปก็ปีนซ้ายปีนขวาแล้ว เสียงห้องโออะโออะแหละครับผม แต่เบิ่งทางใดสิเปิดก่อนครับ เอาแล้วครับผมจวดไปแล้วครับ มันๆครับแหแรก
มันมาแล้วเนาะแฮง
แต่เบิ้งครับ <laughs> โอ้ ปลาขาวไหมครับกระโดดจวดจาดจวดจาดเลยครับผม อือโอ้ กระโดดชนเรือหักครึ่งหนึ่งแล้ว วู้ปลาขาวครับผม
ปลาเต้นลำปลาเต้นลำ
โอ้ แหทีบ่พลาดครับมื้อนี้
โอ้ยแหทีบ่พลาดแหทีบ่พลาด
ปลาไว้
ปากกระเชียอย่างเดียวเด้อข่อยปลาเต้น
<laughs>
ปลาหน่อยเต้นหลายค่ะ
ของเคียไกลๆดีครับผม <laughs> ของแท้ครับ
ปลาเต้น
แล้วเบิ่งแหแรกสิมีตัวใหญ่ได้ไหมครับอู้แต่ปลาขาวอัญญะจะเลยนะฮะ
แล้วล่ะ ขาว ปลาเต้น
แหทีเริ่มลงแลแล้วครับผมพูนครับปลาขาวขึ้นมาแล้ว
แล้วล่ะ
พูนทั้งพูน โตใหญ่ขึ้นแล้วครับผม
นี่เป็นยังไงออก
โอ้แหแรกก็หมานเลยนะฮะเจอของใหญ่
แต่พ่อใหญ่ได้ได้ปลาขาว
ขึ้นแพแล้วครับขึ้นแพแล้วรุ่นนี้ก็ประมาณ
เอา
เจ็ดแปดโลครับ ใส่ใหญ่แล้วครับ ทางอื่นยังบ่เห็นครับ
นั่นบ่
ครับนั่นแหละครับ
เจ้านั่นมานค่ะ
หมานแล้วครับปลาขาวตัวหนึ่ง
นี่พ่อใหญ่นี่ก็มานแล้วนี่ข้างล่างกัน เอา
<laughs>
เพิ่นเลยบ่ได้
อูตาสงัดจริบเลยบ่ ตาสงัดจริบเลยแหแรกนะฮะตาไปเรื่อยๆเดี๋ยวโดนไอ้อู้ใหญ่
อู้นั่น
คุณครับ
นั่นปลาขาวขึ้นมาแล้ว
ไพ่แล้วครับแหนั่น ปลาขาวขึ้นมาแล้วครับ
อืมปลาขาว
ใส่ประมาณ ห้าโลหกโลนี่แหละครับปลาขาว อู้ตัวใหญ่เติบ ตาได้ปลาไม้เต็มแหบึ๊บ
อืมทางนั้นได้คือกัน
ทางพุ่นขาดแล้วครับ
ขาดบ่
ปลาข้าว เมื่อกี้เมื่อกี้ลาซิรุ่นสิบอยู่ ตัวยางใหญ่เลยเมื่อกี้
สองคน
นี่ครับมาอีกแล้ว ปลาอะไรปลาตองกาย
ปลาตองกาย
ปลาตองกายครับผม
ตัวใหญ่ค่ะ
ใส่นี่มีรุ่นหาโลครับ
ปลาตองกายใหญ่
ตัวใหญ่ครับนาซิโต้เนี่ยเราบ่อนไปมาไปมา
แม่น
หมานแล้วนะฮะ ทางฝุ่นก็ลงน้ำอีกแล้ว มุดน้ำสองเทือแล้วครับ ได้แล้วครับผมตัวแรกเอาเอา
เป็นสักๆสั่นๆอยู่
ตอนนี้เฮ็ดบุญก่อนครับผม นี่ก็เรียกว่าทำบุญของเท โอ้ โดนัทมาดูอะไรนี่ เงาะป่าหวานแห คุณครับโอ้ของแท้เลยครับเงาะป่าหวานแห คุณครับ ปลาอะไรเหรอ ปลาตองแต่บอกกายครับผม เบิ่งของตาไกลๆนะครับ พูนไม่แล้วครับปลาตองกายทั้งพูนปู
หูสองอู้
โอ้สองเบิ้ลสองเลยวะ
สอง
สองโตเลยครับ
เจ้าก็บ่แบ่งเขาตัวหนึ่งก็เนาะ
หมานแล้วครับ
ประมาณ
เออธรรมดาที่ไหน
ผู้เดียวได้สองตัวเลย
ตองกายสองปลาขาวตัวหนึ่งแหแหลกปลาขาวครับแหที่สองปลาตองกายสองตัว โอ้หมานไม่รอใครเลย
ผุนหน้าผุนก็ได้ผุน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 หอบขึ้น ผุนหอบขึ้นแล้วตกเป็นไงเลยอู้ โอ
ปลาปลาตอง้กายอู้บักยางใหญ่เลยครับฟังทั้งพุ่น โอ้คนอะไรเอฟเกะข้างต้นไม้อีก มองไม่เห็นเลย ว่าไงเซียนน้อยได้บ้างไหม ยังเลยโอ้ อะไรยังไม่ได้ ทางนี้ทีมงานวัยรุ่นครับผม ยังไม่ได้สักตัวเลยนะ
เพิ่งจะร้อง
โอ้ปลาอะไร ปลาตะเพียน ตะเพียนตัวใหญ่ครับผม รุ่นนี้มี ไซส์ครึ่งโลนะฮะ นี่แหละครับของแท้ แหทีครับ แหปลาขาว แหแรกกระโดดตูมตามตูมตามเลยครับ โอ้ ได้เยอะแล้วครับตัวงามๆเลยครับผม ปลาขาวเต็มแหเลยครับผมแหนี่ ตากากเลยครับ เออสุดยอดเลยครับผม อันเนี้ย โอ้ กระโดดตีลังกาตามแหทำไม โอ้ ตาฤาษีว่าไงฮะ ได้ของใหญ่ยัง มาลุ่นแหนี่ครับผมแหทีครับ อืดเต็มแหอาญะอีกแล้วครับผมปลาขาว สวยงามครับผมปลาขาวมีแตะโตงามๆครับ เขาโหอะไรกันกระจรูกระเจ้าทางนู้น นี่ครับผมปลาขาวปลาแกงครับใส่งามๆอยู่ครับ จวด ยายงมอะไรยาย
งมหอย
เฮ้ยยายหาหอยโอ้ธรรมดาที่ไหน ไหนปลาลิชนายมันหน้าตายังไง นี่ครับปลากดอื้อกดเหลืองใส่งามอยู่ครับผม
กดเหลือง
หนึ่งตัวนะฮะหนึ่งตัวนี้ต้มน้ำสักกะโลหนึ่ง
ใช่แล้วครับ
ใส่ผักยี่รสหนึ่งโอ้ใส่หน่อยเทะ โอ้ขอโทษโอ้พรานติ๊กนะฮะวันนี้ก็หมา
หมา
<laughs> หมาด้วย
หมาหมาด้วย
เออปลาใส่งามๆเลยครับผม อันนี้ปลาอะไรปลาสกุดบ่
ปลาสกด
หรือปลาสกุดอ่ะ
ไม่ใช่ปลากระเหยงนะ
ภาษาอะไรปลาสกุด
ไม่ใช่ปลากระเหยงนะ
โอ้ปลาขาวตัวงามๆนะครับเออ สมกับแหใหม่อยู่พันสง <laughs> ฮะเบิกเลิกนะฮะแหใหม่
ปลาขาวด้วยเนี่ย
โอ้เสียดายเชือกเชือกมันสวยเอามาเปื้อนน้ำหมด <laughs> ของแถมมาอย่างดี คุณครับทางพุ่นอื้อ ใส่งามเลยครับปลาขาว
บอกเลยแต่ปลาเวีย
หาอะไรครับ หาอะไร อุ้ยได้ปลาด้วยอีปลาขาวหรือปลาด้วยดูดีๆ อู้ปลาขาวบ่โห
ตะเพียนขาว
โอ้ปลาตะเพียนขาวอีไม่ใช่มันสีดำบ่
มันทุ่มแห่ตูด
<laughs> ถูกแห่ตูดถ่าอีไหนไอ้จรุนอยู่ไหน <laughs> มาอีกแล้วครับผมไอ้เนี้ย เออ ไปทำอะไรเมียมาเมื่อคืนมันแท้ฮะ เมียให้ของมาบ่ เบิ่งครับ
เป็นลิงกบาล
ปุลีกบาลกบาลลือหรือกบาลกรม นี่ครับอือ ปลาขาวอีมีหอยด้วย โอ้ไหลคือเยอะครับคือคนเดียวครับ <laughs> ไม่แบ่งชาวบ้านเขาเลยนะฮะนู่คน ตาลสีอยู่กลางแพยังไม่ได้จักโตครับ มันถือว่างามอยู่ครับเดี๋ยวพาเลาะเรียบฟังครับไปเรื่อย
พุ่นไปเล่นสะพานพุ่นไป
ๆไปเลยสะพานโอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน นี่ครับผมปลาขาวโอ้โตงามๆอยู่ครับ
โตจะได้
อันนี้เลยครับแหนี่ซูมยุ่มเลยครับผมเออ แต่ปลาขาวตัวงามๆครับ เออ สวะอะละอะไรเลยนะครับ
สาวเลง
นี่ครับผมนี่แต่โตงามๆโอ้ทางนี้ได้เยอะกว่า
นี่หนูมาแม่
ยีหนูวานเองโอ้หนูอะไรเก่งแท้หนูวานแหเป็นด้วย
หนูอะไรตัวใหญ่เลย
<laughs> เจอหนูใหญ่ โอ้นึกว่าจะเจอหนูจระเข้
เจอเพื่อนช่อง อะนากะดะ
เจอแล้วครับ
เจอเพื่อน
คนจัดครับทีมงานสายเลียผาดัก
เฮ้ยปลาขาวอยู่นี่
สายเลีย ฮะ
ปลาขาวที่บ้านสไนเดอร์
เนี่ยปลาขาวครับปลาขาว
ไหนตรงไหน
เนี่ยตรงนั้นนะ
ไหนปลาขาวโชว์หน่อยครับเห็นปลาสนายไหมเดี๋ยวพาไปดู
แนบ นี่ดำ
ไหนหน้าตาปลาสนายเป็นยังไง
ปลาขาวโชว์หน่อย
โชว์ให้ YouTube ดูหน่อยสิ
เพในเพก็ได้อยู่ครับ
เออ
ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่
ตัวไม่ใหญ่หีใหญ่กว่าโคงอยู่ <laughs> วุฒเท่าเคน
ตัวหยิบ
ยีตัวเนี่ยประมาณกิโลนี่ เออ ฮับปันเพลนะฮะ
โอ้ไตรเองเดี๋ยวอยู่ตกส้นจ้ะ
โจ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 แบ่งเนี่ยเนี่ยมากันนัด <laughs> บานมาตู้ไหน
นี่กินเดือบาน
บ้าน
เราสนายน้ำ ฮะ
นะสนายนาจะมาติงมันมาดมอยู่เหรอเตี้ยจ้ะ
สนายเอง
โอ้ยมาตู้นี่สนายสวะชี้เฮมัน
บะเจ้าที่ยมรุยตัวนั้น
ยี่
รุ่มทุ่มนะเป๊ะ
อะไรทำไปลังฮีท่า <laughs> ไหนดูหน่อยไหนเปิดให้ดูโคลสหน่อยสิ โอ้ได้อยู่ตัวงามๆปลาขาว มาดูทางนี้ทีหนึ่งนะฮะ ทางนี้ได้ปลาสนายกับเขาไหม
ไม่ครับ
ไม่เลย
ครับได้ปลาขาวกับ
โอ้ นี่ไงปลาขาว <laughs> ลูกปลากรายวะ
ลูกปลากราย ปลากราย
โอ้ ลูกปลากรายตัวงามอยู่ ปลาขาวตัวงามๆเลย นี่ครับผม บัตรหกสิบบาทนะฮะเล่นน้ำพร้อมเออมีที่ไหนเออซื้อบัตรเล่นน้ำได้ปลาพร้อม
ซื้อบัตรเล่นน้ำ
ซื้อบัตรเล่นน้ำได้ปลาพร้อมหายากนะฮะ นี่ครับคนนี้ได้ ปลาข้าวครับ มาเจอคนดังข้างฝั่งวะ <laughs> เสียงดังกว่าเขาเลย ครับผม ครับหาเลาะต่อไปครับผมไปเรื่อยๆ ทำไมได้ที่นอนสบายจังเลย เอ๊ะ <laughs> ไหนโยได้เยอะไหมโย ได้นิดหน่อยสิบกว่าโล
ไม่ถึง
<laughs> นึกว่าจะได้สิบกว่าโลนิดหน่อยอู้เฮอายเลย
ได้หนึ่งนิดเดียวเอง จะลงเย็น
โอ้ พอได้อยู่ครับผม โตสวยๆลุ้นกันครับ เออ ได้ปลากาด เต็มยอบึบเลย ทางนี้เจอของแท้บ่ <laughs> ถูกแต่ปลาไม้อัญญะจะ เดินเลาะไปเรื่อยๆครับผม ไปหาดูฝั่งนู้นก่อนครับ มาตัวทุ่มละตา
อีไอ้เจ้า
เดินต้องยังชนตู้
สนมเจียงเสดิงเจียงนำเต้า
เออเราจึงหายนะ
โอ้ปลาข้าวไตรสนายตัวนี้
ตาจะมูนี่
ฮะ ตาเตือบตะโม
เฮ้นงยิ่งกี่บางนำร้องจะตะมู
เดินนะใช่ทำนี่นู้
โอ
แชมนี่ไห้
คือนู้หอยบ้านวุ้ยเรา
ได้อยู่ครับผม
เรานู้คน
ปลากด
นายดูมือ
ปลานางปลาขาวครับผม
ได้เดินนะนำนี่นู้
เออนี่เจ้า
นั่นครับโอ้เต็มแหอัญะครับผม โอ้ธรรมดาที่ไหนอันนั้นปลาอะไรปลาตะเพียนบ่ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนเหลืองครับผม นี่ธรรมดาที่ไหน ต้องสายแหทีนะฮะถึงจะหมัน นี่ครับผมเออ ปลาตะเพียนตัวใหญ่หรือแอบดูของเขาในกระสอบ <laughs> ปลาตะเพียนตัวใหญ่ไซโลอันหนึ่งฮะอีอันหนึ่งไซมินิอุ๊แม่ลูกมันหรือเปล่า มันคลอดมาตามกัน ทีมงานวัยรุ่นนะฮะเฮ้ อันนี้อันนี้เรียกว่าไม่วัยรุ่นอะไรนี่วัยรุ่นนาโทบ่ อันนี้ขี่เรือหรือขี่กระบะ ฮะเออกระบะบ่โหนึกว่าแต่เรียกว่าเรือ ได้แล้วครับผมเสียงอะไรกระจรูกระเจ้าทางนู้น โชว์ปลาหน่อยฮะปลาขาวตัวใหญ่ๆ
นี่ปลาขาวเว้ย
เออปลาขาวท่า
ปลาขาวทา
โอ้ติดแต่แห่น้อยแห่ใหญ่สงัดจริบวันนี้แห่ใหญ่อดจรวนะฮะ <laughs> นี่ครับวันนี้หมานอยู่ครับผม นี่เราอย่าไปคิดว่ามีน้ำแข็งวะ นี่ครับผมเกือบเต็มกระติกเลยไม่นับน้ำแข็งนะ ปลาตัวสวยๆอยู่ครับผม ปลาขาววันนี้ มีใครโดนสนายทางไหนมั่ง
มีครับเพนตาม
ตานี่นะ โอ้ ได้เยอะไหม้
เฮ มัน
สามสี่ตัว
สามตีตัวเออ มีแต่ปลาข้าวเลย นี่แหละก็เรียกว่าเล่นน้ำพร้อมก่อนสงกรานต์ ได้อะไรได้ปลากราวสนาย โอ้ปลาข้าวกราวสนายนะฮะ เฮ้วันติดในเฮมันไม่สมศักดิ์ศรีบ่ นี่ครับผมเออ ปลาขาวอันนี้ปลาอะไร เออปลาตอกายใหญ่ครับผมหนึ่งตัวเออ ทีแรกแอบดูฝั่งนู้นแล้วเลยฉลองมาทางนี้ โอ้ปลาข้าวตายเราะฝั่งนะฮะโอ้กอดขึ้นแล้วครับผม เดี๋ยวตามไปดูฝั่งโน้นนะฮะ เออธรรมดาที่ไหน <laughs> มีแต่คนใจบุญอยู่ฝั่งนี้หมด ปลาอะไรครับผมขอดูหน่อย ปลาช่อนหรือปลาปะตัว เออปลาช่อนรุ่นนี้ก็
ใกล้ๆสองลูก
โลโลห้าได้ไหมนี่
น่าจะเกิน
ได้อยู่ในมีการน่าจะเกินอีกโอ้ธรรมดาที่ไหน ใหญ่เติบอยู่ฮะ เห็นทางนู้นเขาตะโกนมาทางนี้ได้ ขอดูหน่อยเออ ตัวใหญ่อยู่ครับ รุ่นนี้นะซีซีหาโลครับผมปลาตะเพียนกับใส่โลครับโอ้ ของใครนี่ทำไมมันวะเขาแท้ มาแอบดูของเขาก่อนอู้ ได้ลูกปลาสนายหนึ่งตัว
ไม่ใช่ได้
คนเยอะได้ปลาสนายบ้างไหม ฮะ เพื่อสนายควะวิ่งเข้าเนาะ เปิดกรมชนังไว้ใหญ่ๆมันกระโดดเข้า ปลาตองกายในถุงปุ๋ยครับไม่กล้าแกะเดี๋ยวโคลดของเขา <laughs> นี่ครับผม ปลาตองกายครับ อู้ใหญ่อยู่เด้นี่ไซส์นี้น่าจะได้ห้าโลอยู่เนาะ สูสีห้าโลครับรุ่นนี้ ปลาอะไรดึงดังคลืด ปลาสนาย รอลุ้นตรงนี้ก่อนนะฮะ มาแล้วครับผม ปลาคอไซโลครับ โอ้มุดกันตั้งสามคน มุดกันสามคนน่าจะเอามาสามตัวนะนี่ นี่ครับผมไซโลนะฮะ ภาพนิ่งหน่อยครับ ขอบคุณครับผม โอ้ ปลาข้าวครับผม
ไปไปปลานี่กินไม่ได้หรอก
กินเบื่อได้พิษสมบูรณ์
ปลาละบี
อันนี้ปลาข้าวหรือปลาสนายครับผมนี่
เฮเราจะนับ
เว้ย
ตามมาด้วยตา
มันจองมันรอบปีไปตู
ยี่ได้ปลาถือมาเครือท่ะ
ฮะ
ปลากระตรอบ
นี่ใส่ซอ บ้องใส่นุ่มบัน
<laughs>
คน
เออ
คนมานดิ
ได้แต่คนมัน <laughs> อันนี้ปลาอะไร
ปลาขาวตัวนึงอันนี้ตัวเล็กปลาขาวครับปลาขาว
ปลาตัวเล็กทำไมเสียงค่อยแท้เออ
ไตรซอ ตัวเล็ก
คนอะไรเอามาเบาจีคนเดียวเลย
ตุยกัดบ้านกัดถึงตัวจะ
ยิ้มมีละหองด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดินมาอีกรอบเดี๋ยวพลุด้วย <laughs> นายอยู่ปากขาวสวยๆอยู่ตัวนี้ อยู่ไหนในกระติกโอ้ ธรรมดาที่ไหนนี่เอ๊ะ อี มีค้างเสือไว้ในรังด้วย เออคนอะไรหากินไม่แบ่งชาวบ้านปลาข้าวเอาหมด นี่ครับผม ปลาข้าวเฮ้ยยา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 ย ย่างไปฟังคุณได้ยินเสียงเออเอออยู่ทางพี่ครับเออ ปลารายตายน้ำตื่น ตัวใหญ่อยู่ครับผม ผมเริ่มเงียบแล้วครับคนเริ่มขึ้นแล้วครับผม ตอนนี้เวลากะหาโมงเช้าแล้วครับ ครับผมคลิปนี้ฝากไว้สำเนียแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานอะนากะดะนำครับผม วันนี้สวัสดีครับผมบายบายนะฮะ